เอาโดนครับ ไม้แรกเลย <laughs> ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อน ไซส์ไม่โตครับ พอได้ครับตัวนี้ เป็นสายแก้คันนะครับ มาเป็นปุ้มเลย ไม้แรกเลยครับเนี่ยครับ ปลาน่าจะอยู่ตรงนั้นพอดีครับแล้วก็ ตีไปตกเนี่ย เหยื่อขยับนิดเดียวเองครับ โดนเลย สายสีเหลืองครับตัวนี้ สายแก้คัน โอเคสุดยอดครับ